สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Trainspotting แก๊งเมาแหลกพันแหกกฎภาค 2 หลังจากที่พี่มาร์คหักหลังเพื่อนผ่านไป 20 ปี ชีวิตพวกพี่แกจะเป็นยังไงมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่พี่มาร์คคนแรก หลังจากที่ขโมยเงินนี้ไป พี่แกก็มาใช้ชีวิตในอัมสเตอร์ดัมกลายเป็นหนุ่มผมยาวรักสุขภาพ แต่ก็ดูเหมือนพี่แกจะมีปัญหาบางอย่างให้คิดหนัก ออกกำลังกายอยู่ๆก็ร่วง และหลังจากวันนั้นพี่แกก็ตัดสินใจเก็บกระเป๋ากลับบ้านเกิด พี่มาร์คเนี่ยไม่ได้ติดต่อใครมา 20 ปี เพราะกลับมาถึงบ้านเนี่ยพ่อก็บอกว่าแม่ตายแล้ว แม่คิดถึงพี่มาร์คมากๆ ข้าวของทุกอย่างพ่อแม่ยังคงเก็บไว้เหมือนตอนที่ลูกชายยังอยู่ พวกเขาเนี่ยหวังว่าสักวันลูกจะกลับมา แต่เขาก็กลับมาในวันที่แม่ไม่อยู่แล้ว นี่เป็นการกลับบ้านที่เศร้าสุดๆ คนต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือพี่เบกบี พี่แกติดคุกมา 20 ปีแล้ว การใช้ชีวิตในคุกเนี่ยไม่ได้ง่ายๆ พี่เบกบีรู้สึกทรมานกับมัน พี่แกเลยพยายามหาทนายมาช่วยให้พ้นผิดหลายปี แต่ก็ไม่สำเร็จ ครั้งนี้ก็เช่นกัน แต่ในเมื่อกฎหมายไม่ได้ผล มันก็ต้องทางนี้แล้ววะ พี่แกจัดฉากให้เพื่อนเอาเหล็กมาแทงที่ท้องทั้งสองข้าง พี่เบกบีเนี่ยศึกษามาอย่างดีว่าตรงนี้เป็นจุดที่ไม่อันตราย เริ่มเลย แทงเบาๆตรงนี้ อย่าให้ลึกไป แค่ให้เลือดออก โอเค ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน สืบโอ้ยทะลุ กูบอกให้แทงเบาๆไง ฉันขอโทษ ต้องให้ฉันแทงอีกข้างไหม พอพอแค่นี้พอ เวนสุดท้ายพี่เบกบีก็ได้เข้าโรงพยาบาลสมใจอยาก แล้วพี่แกเนี่ยก็ใช้โอกาสนี้หนีออกมาได้สำเร็จ คนที่3พี่ซิกบอยตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นไซมอน พี่แกเนี่ยติดโคเคนและยังทำธุรกิจสายมืด หลอกให้ตาแกมีเงินมาซื้อบริการสาว จากนั้นก็ตั้งกล้องถ่ายคลิปเอาไว้แบล็กเมย์อย่างตาลุงคนนี้ก็เป็นครูใหญ่โรงเรียนดังที่มานอนให้สาวอัดตูด เขาเลยต้องจ่ายเงินให้พี่ไซมอนอาทิตย์ละ 1,000 ปอนด์แลกกับการไม่ถูกปล่อยคลิป แต่วงการนี้นะไม่ได้จะหวานหมูตลอด วันหนึ่งพี่ไซมอนก็โดนจับได้ แถมสาวที่ทำงานด้วยก็เกือบโดนค่ะ เธอเลยจะขอบาย เพราะไม่อยากเสี่ยงอันตรายอีกแล้ว เธอคนนี้เนี่ยชื่อเวโรนิกา เป็นสาวที่พี่ไซมอนเคยไปซื้อบริการ เลยชวนเธอมาทำธุรกิจด้วยกัน แล้วก็ดูเหมือนพี่มอนจะหลงรักเธอ และสมาชิกคนสุดท้ายของแก๊งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือพี่สปาร์ตพี่แกนะมีลูกมีเมียแล้ว แต่ก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆ เพราะพี่แกตกงานและไม่มีเงินเลยไม่กล้าไปเจอหน้าลูกเมีย ไอตอนแรกพี่แกก็เลิกยาแล้วออกไปหางานทำแต่ก็ต้องตกงานเพราะพี่สปาร์ตชอบไปทำงานสายตลอด ก็เล่นยามาทั้งชีวิตอยู่แต่ในห้องไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน พอเลิกยาออกไปใช้ชีวิตปกติก็รู้สึกว่าเวลามันเดินเร็วจนตามไม่ทัน สุดท้ายพี่แกก็กลับเข้าวงการยาอีกครั้ง ยานี่แหละคือเพื่อนแท้พี่สปาร์ตเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวและหมดหวัง พี่แกเลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย ก่อนตายก็เขียนจดหมายบอกลาลูกเมีย แต่จังหวะที่กำลังจะหมดลมหายใจ พี่มาร์คที่แวะมาหาพี่สปาร์ตก็ถีบประตูเข้ามาช่วยไว้ทัน พอได้สติแล้วเห็นหน้าพี่มาร์คพี่สปาร์ตก็ปี๊ดแตกจะเข้าไปอัดเพื่อน แต่พี่แกก็ทำไม่ลง และดีใจมากกว่าที่เจอเพื่อนอีกครั้ง นี่แกจะฆ่าตัวตายอีกแล้วเหรอ เออ แต่ตอนนี้มีเพื่อนแล้วฉันไม่ทำแล้ว หลังจากคุยกันนะพี่สปัตก็แนะนำให้พี่มาร์คไปหาพี่ไซมอน เพราะยังไงนะพวกพี่แกก็ตัดกันไม่ขาด พี่มาร์คก็เลยมาหาพี่ไซมอนที่ร้านเหล้า ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่พี่ไซมอนดูแลต่อจากญาติแต่ยุคนี้เนี่ยแทบไม่มีใครเข้าร้านเหล้าเก่าๆไอ้ที่เข้าก็ไม่มีเงินพี่ไซมอนเลยต้องหาเงินเพิ่มด้วยวิธีอื่นพอเจอหน้ากันเนี่ยพี่ไซมอนนี่ช็อกไป3วิแกหายหัวไปไหนมาตั้ง20 ปีฉันอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมก็ดีแต่งงานแล้วเหรอใช่สาวเนเธอร์แลนด์มีลูกด้วยกัน2คนเจมส์กับลอล่าแล้วแกเป็นไงบ้างฉันก็มีลูกชายอยู่ลอนดอนกับแม่รานๆของมัน10 ปีเจอครั้งแล้วแกทำงานอะไรฉันทำงานบริษัทเป็นคนทำซอฟต์แวร์คุมสต็อกสินค้าให้ร้านขายปลีกก็ดีนี่ส่วนฉันแกคงเห็นแล้วว่าร้านฉันเป็นยังไงพอคุยมาถึงจุดนี้นะพี่ไซมอนก็ไม่ทนละฮะพี่แกเอาไม้สนุกฟาดพี่มาร์คไม่ยั้งแกมันไอ้เพื่อนเลวหอบเงินนี้ไปมีชีวิตที่ดีทั้งคู่เนี่ยฟัดกันร้านแทบพังตาลุงที่นั่งกงเรานี่ก็ชิวเกินเขาจะฆ่ากันตายแล้วพี่ไซมอนแมงซัดพี่มาร์คจนสลบพอฟื้นมาอีกทีพี่มาร์คก็เอาเงิน 4,000 ปอนด์คืนให้เพื่อนแล้วเดินจากมาส่วนพี่ไซมอนเนี่ยก็เอาเงินกลับมาให้เวโรนิกาแล้วก็เล่าเรื่องอดีตของพี่แกกับเพื่อนให้ฟังพร้อมบอกแผนการที่พี่แกจะหลอกคบกับพี่มาร์คเพื่อแก้แค้นฉันจะทำลายมันด้วยทุกวิธีที่คิดออกเงินแค่ 4,000 ปอนด์มันเทียบไม่ได้กับความรู้สึกที่เสียไปดอกเบี้ยก็ไม่มีสักบาทฉันจะทำให้มันเสียใจที่กลับมาแล้วพี่แกก็ปิ๊งไอเดียเปลี่ยนร้านเหล้าเก่าให้เป็นซาวน่าที่มีสาวขายบริการ 16 คนโดยมีเวโรนิก้าเป็นเจ๊ใหญ่และตัวพี่แกเป็นเจ้าของเป็นไอเดียที่น่าสนใจแต่มันต้องใช้เงินจำนวนมากพี่ไซมอนเลยขอคิดแผนก่อนในด้านของพี่เบกบีเมื่อหนีออกมาได้นะก็กลับบ้านหาลูกเมียพี่แกดีใจที่เห็นลูกชายโตเป็นหนุ่มตอนนี้กำลังเรียนการจัดการโรงแรมที่มหาลัยแต่พี่เบกบีไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยคิดว่าลูกชายอามไม่แค่นั้นพี่แกยังชวนลูกชายไปปล้นด้วยแกเป็นลูกต้องช่วยงานฉันพี่เบกบีเนี่ย happy ที่ได้กลับมามีชีวิตอิสระแต่ติดอยู่อย่างก็คือทำไมนกเขาไม่ขันจะปั๊มปั๊มกับเมียยังไงก็ไม่ขึ้นพี่เบกนอนเศร้าเลยฮะแล้วพี่แกก็พาลูกชายไปปล้นของในบ้านคนรวยจากนั้นก็เอาไปขายให้เพื่อนเก่า2 วันต่อมาพี่มาก็กำลังจะกลับไปอัมสเตอร์ดัมแต่ก่อนกลับเนี่ยก็พาพี่สปัตออกไปวิ่งเพื่อบำบัดอาการเสี้ยนยาแม่งก็วิ่งไม่รอเพื่อนเลยคุณพี่ดูสภาพเพื่อนด้วยพี่มาร์กเนี่ยอยากจะให้พี่สปัตเลิกยาได้จริงๆเลยแนะนำให้พี่ปัตหันไปทำอย่างอื่นให้สมองไม่คิดเรื่องยาจะให้ฉันวิ่งจนขาหักเลยไหมก็ดีนะหรือไม่ก็ไปชกมวยดูสิฮิกูเนี่ยนะพี่ปัตเนี่ยนึกภาพตัวเองชกมวยไม่ออกจริงๆหลังจากวิ่งกับพี่สปัตเสร็จพี่มาร์กก็ออกมาเจอกับพี่ไซมอนพี่มอนเนี่ยกะจะหว่านล้อมให้พี่มาร์คหาเงินมาทำซาวน่าด้วยกันพี่แกเริ่มจากการรำลึกความหลังสมัยที่ยังเป็นเพื่อนเสพยาด้วยกันต่างๆนานาแต่ดูเหมือนพี่มาร์คจะไม่มีสมาธิฟังเพราะต้องรีบไปขึ้นเครื่องกลับอัมสเตอร์ดัมเห็นเพื่อนไม่ฟังนะพี่ไซมอนก็หัวเสียเลยขอเข้าไปเติมยาในห้องน้ำสักหน่อยและให้เวโรนิก้านั่งเฝ้าพี่มาร์คซึ่งพอออกมาอีกทีพี่มาร์คก็ไปแล้วพี่มอนถึงกับเซ็งตกเย็นขณะที่พี่กำลังนั่งดูหนังอยู่ที่บ้านพี่มาร์คก็กลับมาหาพร้อมบอกความจริงว่าฉันเพิ่งหย่ากับเมียแล้วก็ไม่ได้มีลูกฉันโกหกแก แถมงานที่ทำก็ไปได้ไม่สวยที่สำคัญคือฉันป่วยเป็นโรคเลือดเลี้ยงหัวใจไม่พอเลยต้องใส่ขดลวดใกล้ๆหัวใจมันเหมือนได้หัวใจไหมหมอบอกว่าอยู่ได้ตั้ง30 ปีแต่ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมงานเงินบ้านฉันก็ไม่มีแต่ที่แย่ไปกว่านั้นนอกจากจะตกลงทำซาวน่ากับแกฉันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วสุดท้ายพี่มาก็ตกลงช่วยพี่ไซมอนหาเงินพวกพี่แกเนี่ยพากันมาที่บาร์แห่งหนึ่งที่นี่เนี่ยมีพวกคนรวยบื้อๆเพียบแถมยังเป็นโปรเตสแตนต์ที่รวมตัวกันมาร้องเพลงเชิดชูนิกายพูดง่ายๆก็คือที่บาร์แห่งนี้เป็นที่เฉพาะกลุ่มของคนที่คลั่งนิกายในปี 1690 พี่มาร์คพี่ไซมอนเนี่ยแอบเข้าไปขโมยบัตรเครดิตของพวกคนรวยมาได้หลายใบแต่ตอนจะออกก็โดนพี่เบิร์มสั่งให้ขึ้นไปร้องเพลงเพราะสงสัยว่าพวกพี่แกไม่ใช่คนแถวนี้งานเข้าสิฮะเพลงก็ร้องไม่เป็นเปียโนก็เล่นเป็นอยู่2คีย์แต่พวกพี่แกเนี่ยก็ตีเนียนด้นสดแต่งเพลงปลุกใจเหล่าโปรเตสแตนต์ได้เฉยก็พี่มาร์คเนี่ยพอจะรู้ประวัติสงครามศาสนามาบ้างพี่แกเลยเอามาร้องเป็นเพลงส่วนพี่ไซมอนเนี่ยก็เล่นเปียโนด้วยโน้ต2คีย์ได้ลงตัวสุดๆร้องเพลงจบเนี่ยทั้งคู่ก็รีบเผ่นกันเลยฮะพวกพี่แกเอาบัตรที่ขโมยมากดเงินที่ตู้ ATM ซึ่งรหัสผ่านก็เดาได้ไม่ยากครั้งศาสนากันขนาดนี้ก็ต้องเป็น 1690 ปีแห่งประวัติศาสตร์งานนี้เนี่ยพวกพี่แกได้เงินมาเพียบถึงจะมีหลายใบที่ไม่ใช่รหัสผ่านนี้ก็ตามจบงานพวกพี่แกก็มาดื่มฉลองและเล่นเกมด้วยกันอย่าง happy มาในด้านของพี่สปาร์ตก็ลองมาชกมวยอย่างที่เพื่อนแนะนำชุดพร้อมนวมพร้อมมายับยับยับปล่อยขวา1 2ปื้อเข้าหน้าโค้ชเชียร์แล้วกูโดนโค้ชสวนกลับมา1หมัดโอ้ไม่ไหวร่วงลงไปนอนฝืนมาอีกทีกลับบ้านดีกว่ากูไม่ต่อยแล้วระหว่างที่กลับบ้านพี่สปาร์ตเนี่ยก็เดินผ่านสถานที่ที่เคยวิ่งหนีตำรวจกับเพื่อนๆมาเลยทำให้คิดถึงวันเก่าๆพี่แกเลยกลับไปเอาอัลบั้มรูปสมัยวัยรุ่นที่บ้านเมียซึ่งลูกชายเนี่ยก็แอบดูพ่ออยู่ริมหน้าต่างคุณพระลูกชายหล่อมากรับสมัครลูกสะใภ้ไหมคะพ่อแต่ดูจากสภาพพ่อคงยังไม่รับพี่สปัดกลับมานั่งดูรูปเพื่อนๆที่ห้องคนเดียวพี่ก็คิดถึงวันวานมากๆในด้านพี่เบคบีหลังจากที่ปล้นครั้งแรกมันก็ต้องมีครั้งที่สองพี่แกชวนลูกชายออกไปปล้นอีกแต่คราวนี้เนี่ยเขาไม่ทำและกำลังจะไปหาเพื่อนที่มหาลัยพี่เบคบีแม่งก็คำใหญ่นี่ก็แต่งตัวงี้ไปยกเขาเหรอวะแล้วพอรู้ว่าลูกชายไม่อยากทำพี่เบคบีก็ปี๊ดแตกพลานด่าทั้งลูกทั้งเมียไม่พอยังท้าให้ลูกชายต่อยแน่จริงก็ต่อยฉันสิต่อยเลยแต่แกใจไม่ถึงใช่ไหมถ้าเป็นลูกฉันจริงแกจะคว้ามีดแทงจนฉันลงไปนอนใกล้ตายแต่นี่แกไม่กล้าพอที่จะทำหรือว่าแกไม่ใช่ลูกฉันลูกชายที่โดนด่าก็ได้แต่ยืนอดกลั้นไว้และปล่อยให้พ่อออกไปปล้นคนเดียวส่วนพี่ไซมอนหลายวันต่อมาพี่แกก็ถูกตำรวจจับข้อหาถ่ายคลิปแบล็กเมล์ครูใหญ่พี่มาร์คเลยหาทนายมาช่วยเพื่อนซึ่งก็คือไดแอนนั่นเองค่ะเธอโตเป็นสาวสวยสะพรั่งมีหน้าที่การงานดีพร้อมแถมค่าตัวทนายของเธอยังแพงมากอีกต่างหากพี่มาร์คอึ้งแดกไปเลยฮะเงินที่ขโมยมาแทบไม่เหลือพี่มาร์คเลยลอง search หานายทุนมาลงทุนทำซาวน่าของพวกพี่แกซึ่งก็เจอบริษัทที่รับสมัครพอดีพี่มาร์คเลยลองส่งไประหว่างนั้นพวกพี่แกก็เริ่ม renovate ร้านใหม่โดยมีพี่สปัตจัดการให้ ทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่พี่เบกบีก็ดันโผล่มา พี่แกมาชวนให้พี่ไซมอนไปแก้แค้นพี่มาร์ค พี่ไซมอนที่ช็อกจนทำตัวไม่ถูกก็โกหกพี่เบกบีว่าฉันสืบมาแล้วมันอยู่ที่อัมสเตอร์ดัม แต่นายต้องไปซ่อนตัวก่อนสักหนึ่งอาทิตย์แล้วค่อยหาวันเหมาะๆไปตามแก้แค้นกัน ตัดมาที่พี่มาร์คก็แอบมากินตับกับเวโรนิก้าอยู่บ่อยๆ ส่วนพี่สปัดก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดี พี่แกพยายามเลิกยาและทำงานให้เต็มที่ แถมยังใช้เวลาว่างบันทึกเรื่องราวของตัวเองกับแก๊งเพื่อนในสมัยก่อนอีกด้วย หลายวันต่อมาก็ถึงวัน present โปรเจกต์ซาวน่าให้นายทุน พี่มาร์คพี่ไซมอนก็ทำกันเต็มที่ ด้านพี่สปัดก็เดินหน้า renovate ร้านต่อ โดยมีเวโรนิก้าคอยช่วย ระหว่างที่กำลังช่วยกันเลือกวอลเปเปอร์ พี่สปัดก็เล่าอดีตของพี่แกกับเพื่อนให้เธอฟัง ฉันเคยติดคุกมา6 เดือน แต่ถึงติดคุกฉันก็เจอข้อดีของตัวเอง ฉันเนี่ยปลอมลายเซ็นเก่ง แค่เห็นครั้งเดียวก็เซ็น ได้เลย พอออกจากคุกฉันก็เริ่มปลอมเช็คต่างๆ หาเงินมาเล่นยาได้เพียบ แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนผู้คนกดโอนเงินแค่นิ้วเดียวผ่านโทรศัพท์นักปลอมลายเซ็นก็ตกงานกันตามระเบียบ ฉันก็เลยไปอยู่ตามถนน อยู่มาทุกวัน ว้าว ฉันชอบเรื่องคุณนะ คุณน่าจะเขียนหนังสือ เขียนมาที่คุณเล่าสนุกดี อูมาเลยฮะ พี่ปาดกูจุดประกายความฝันใหม่ทันที พี่แกเริ่มจากการเขียนเรื่องราวสั้นๆของพี่ทอมมี่เพื่อนที่ตายไป แล้วก็เอาให้เพื่อนอ่านตอนที่เดินทางมาเยี่ยมหลุมศพของพี่ทอมมี่กัน จากนั้นพี่มาร์คพี่มอนเนี่ยก็รำลึกความหลังโดยการมานั่งเสพยากันอีกครั้ง ส่วนพี่สปัดเนี่ยไปนั่งกอดเขาอยู่ข้างนอกเลยค่ะ พี่แกจะไม่กลับไปแตะต้องมันเด็ดขาด พี่มาร์คพี่มอนเนี่ยหลังจากที่เติมของกันได้ทีพวกพี่แกก็พากันมาเที่ยวผับ ในด้านของพี่เบกบีที่มาซ่อนตัวอยู่กับเพื่อนเก่า ก็บังเอิญเจอไวอากราที่เพื่อนเก็บไว้ขายเพียบ พี่เบกเลยแอบอัดเข้าไปหลายเม็ดก่อนจะไปเที่ยวผับเพื่อทดลองใช้ไอ้หนู ซึ่งมันก็ดันเป็นผับเดียวกับพี่มาร์คพี่มอน ไอตอนที่พี่เบกบีมาเข้าห้องน้ำเพื่ออัดไวอากราเพิ่ม พี่แกก็เผลอทำยาหล่นไปห้องข้างๆที่พี่มาร์คอยู่พอดีโว้วนี่อะไรเนี่ย วันนี้จัดหนักแล้วพี่ชาย อย่ากินมันเยอะเกินไปนะคุณ เอาคืนมาเถอะนะแกจะให้ฉันพูดดีๆ หรือเข้าไปกระทืบแก ค่อยๆคุยกันก็ได้ ดุยังกับหมา พอส่งยาคืนสักแป๊บ ทั้งคู่ก็เริ่มรู้ตัวว่าเสียงนี้มันคุ้นๆ กูว่าต้องใช่แน่ๆ ชี้หาย สวยละไอ้มาร์คพี่เบกแม่งปีนส้วมมาแอบดู จังหวะนั้นพี่มาร์คกูใส่เกียร์ม้าไปละฮะ และหนีไปไหนไม่หนี เจือกหนีมาในลานจอดรถลับตาคน พี่มาร์คแอบอยู่หลังรถซึ่งเกือบจะรอดถ้าไอมอนไม่โทรมา มีดในมือพี่เบกนี่สั่นดิกดิกเลยฮะ แต่ดีที่มีรถขับออกมาพอดี พี่มาร์คเลยโดดขึ้นหลังคารถหนีออกมา แต่ก็โดนพี่เบกปาดแขนไปที โอ้ย รุ่งคืนหลังจากที่รอดตาย พี่มาร์คก็มาด่าพี่ไซมอนที่ไม่ยอมบอกเรื่องพี่เบกบี แต่ความบัวยังไม่ทันหายในความไฟก็เข้ามาแทรก ขณะที่ทะเลาะกันก็มีรถตู้มาจับตัวพวกพี่แกไป เขาคือเจ้าพ่อค้ายาและเจ้าของซาวน่าหลายสาขาเขามาขู่ไม่ให้พวกพี่ไซมอนเนี่ยเปิดซาวน่าแข่งถ้าไม่อยากตายพวกพี่มอนก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจะครับพวกพี่แกรอดตายแต่ก็ต้องแก้ผ้าท่องๆเดินกลับบ้านดีที่ระหว่างทางเจอโรงวัวเลยมีผ้ากันเปื้อนปิดกุ๊กกูสักหน่อยทั้งคู่มาหาเวโรนิกาที่บ้านพี่ไซมอนเนี่ยบอกเรื่องที่เปิดซาวน่าไม่ได้แล้วให้เธอฟังพี่แกเครียดมากๆแต่สาวเนี่ยไม่ซีเรียสเพราะข่าวดีกว่านั้นก็คือบริษัทนายทุนเนี่ยอนุมัติเงินลงทุน 100,000 ปอนด์แล้วทีนี้ก็เฮกันใหญ่เลยค่ะแต่ก็อย่างที่รู้ๆเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้เนี่ยพวกเขาก็ต่างไม่ไว้ใจกันพี่ไซมอนมาบอกกับเวโรนิก้าว่าเงินนี้เนี่ยจะเป็นของพี่แกกับเธอสองคนเท่านั้นเพราะพี่มาร์คเคยหักหลังเพื่อนส่วนพี่มาร์คก็มาบอกกับเวโรนิก้าว่าพี่ไซมอนเนี่ยไม่ยอมบอกเรื่องพี่เบกบีจนพี่แกเกือบโดนฆ่าตายเพราะฉะนั้นฉันไม่ได้ติดค้างเขาเราไม่ติดค้างกันคนกลางอย่างเวโรนิก้าเนี่ยก็คิดหนักเลยค่ะในด้านพี่สปัทที่ทุ่มเทเวลาเขียนเรื่องราวของพี่แกจนจบก็เอาต้นฉบับใส่ซองไปให้เวโรนิก้าที่บ้านและเรื่องราวทั้งหมดก็ไม่ใช่แค่เวโรนิก้าที่ได้อ่านฮะพี่เบกบีก็ได้อ่านด้วยพี่แกแอบงัดเข้ามาในห้องพี่สปัทเพื่อถามถึงพี่มาร์คแล้วพี่แกก็ให้พี่สปัทอ่านเรื่องที่เขียนให้ฟังพี่สปัทแม่งก็อ่านแบบกล้าๆกลัวๆวันนั้นหลังจากที่กินเหล้ากันเบก ฉันว่าฉันตัดส่วนนี้ออกไปดีกว่าไม่ได้อ่านมาเหอะนะเบกบี้ฉี่ราดพี่ปัดเนี่ยหยุดอ่านที่ท่อนนี้แบบเงียบๆเพราะกลัวเพื่อนโกรธแต่พี่เบกไม่โกรธเฮ้อแกจำคืนนั้นได้ไหมจำได้จากนั้นเนี่ยพวกพี่แกก็อ่านเรื่องราวทั้งหมดไปเรื่อยๆจนมาถึงเรื่องที่พี่มาร์คขโมยเงินเรื่องนี้ฉันเพิ่งแต่งเพิ่มไปทีหลังอะไม่ทันแล้วพี่เบกบี้รู้เรื่องทั้งหมดว่าพี่สปัทเนี่ยรู้เห็นและได้เงิน 4,000 ปอนด์จากพี่มาร์คความซวยมาเยือนเลยฮะแกอย่าไปไหนนะพี่เบกบีเนี่ยสั่งให้พี่สปัทอยู่ที่นี่เดี๋ยวพี่แกมาซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยเวโรนิก้าที่อ่านเรื่องราวของพี่สปัทจบก็แวะมาหาที่ห้องเธอมาทำอะไรที่นี่หนีไปซะที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับเธอไม่ทันละฮะพี่เบกบีเดินมานู่นแล้วพอรู้ว่าเวโรนิก้ารู้จักพี่มาร์คพี่ไซมอนพี่แกก็ยึดโทรศัพท์ของเธอจากนั้นก็ปล่อยเธอกับพี่สปัทไปแล้วพี่แกก็ส่งข้อความนัดพี่มาร์คพี่ไซมอนให้มาเจอกันที่ผับตอนเที่ยงคืนระหว่างนั้นพี่เบกบีก็อ่านเจอเรื่องที่พี่สปัทเขียนถึงพี่แกต่อมันเป็นตอนที่พี่แกไปเจอตาลุงขี้เมาคนหนึ่งที่ทางรถไฟตาลุงคนนั้นเนี่ยเดินเข้ามาด่าและยั่วโมโหพี่เบกบีแต่พี่แกก็อดทนอดกลั้นไม่ทำร้ายลุงจนเพื่อนๆงงแล้วมารู้ที่หลังว่าที่แท้เนี่ยตาลุงคนนั้นก็คือพ่อของพี่เบกบีซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้พี่แกนึกถึงลูกชายที่อดทนไม่ต่อยพี่แกพี่แกเลยกลับมาขอโทษและบอกลาลูกชายมันยากที่ฉันจะเข้าใจไอ้การโรงแรมอะไรนั่นตอนเด็กฉันไม่เคยเรียนหนังสือโลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆถึงเราจะไม่เปลี่ยนดูแลตัวเองนะไอ้ลูกชายพ่อของฉันเป็นไอ้ขี้เมา ส่วนพ่อแกเป็นไอ้โง่แกต้องดีกับพวกเราสองคนสุดท้ายเนี่ยพ่อลูกก็บอกลากันก่อนที่พี่เบคบีจะตามไปแก้แค้นเพื่อนส่วนพี่สปัตเนี่ยก็หนีมาที่บ้านเวโรนิกาเธอชวนให้พี่สปัตปลอมลายเซ็นพี่มาร์คพี่ไซมอนแล้วหอบเงินหนีไปด้วยกันแต่พี่สปัตไม่เอาด้วยเพราะพี่แกไม่อยากหักหลังเพื่อนเวโรนิกาเลยใช้ไม้ตายบอกว่าถ้าพี่สปัตยอมปลอมลายเซ็นเพื่อโอนเงินเข้าบัญชีของเธอทั้งหมดเธอจะแบ่งส่วนแบ่งให้ลูกเมียของพี่สปัตสุดท้ายพี่ปัตเลยยอมทำในด้านพี่มาร์คพี่มอนที่คิดว่าเวโรนิกานัดมาที่ผับก็มาตามนัดเพราะพวกพี่แกเนี่ยต้องตกลงแบ่งเงินกันแต่ก็ไม่เจอใครนอกจากพี่สปัตที่วิ่งหน้าตาตื่นมาพี่แกรู้สึกผิดที่หักหลังเพื่อนแต่อย่าเพิ่งรู้สึกผิดตอนนี้ค่ะพี่เบคบีมาโน่นแล้วพี่เบคตามมาฆ่าทุกคนเรามาตายพร้อมๆกันเถอะเพื่อนคนแรกเนี่ยก็ต้องพี่มาร์คก่อนพี่แกไล่ตามกันไปจนถึงชั้นบนพี่มาร์คที่แอบอยู่ในห้องก็พยายามจะพูดถึงเรื่องสมัยเด็กที่เคยสนิทกับพี่เบคบีแต่พี่เบคไม่ใจอ่อนพี่มาร์คเลยหนีขึ้นไปบนเพดานซึ่งสุดท้ายก็โดนพี่เบคบีตามมาผลักตกลงไปจนสายไฟรัดคอพี่เบคบีเดินเข้ามาดึงตัวพี่มาร์คให้ตายอย่างเลือดเย็นโชคดีที่พี่ไซมอนเข้ามาช่วยไว้ทันและในจังหวะที่พี่เบคบีกำลังจะใส่กระสุนเตรียมยิงเพื่อนก็เจอพี่สปัตเนี่ยเอาชักโครกฟาดหัวจนสลบจากนั้นพวกพี่แกก็ช่วยกันเอาตัวพี่เบคใส่ท้ายรถแล้วขับไปต่อที่หน้าเรือนจำส่วนเวโรนิก้าก็หอบเงินหนีกลับบ้านเกิดไปหาลูกของเธอหลังจากเรื่องต่างๆจบลงพวกพี่แกก็กลับไปใช้ชีวิตตามเดิมสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จบลงแบบเดิมพี่ไซมอนกลับไปเปิดร้านเหล้าที่ไม่ค่อยมีคนเข้าพี่สปัตเขียนหนังสือที่ไม่มีใครอ่านแต่พี่แกก็กลับบ้านไปหาลูกเมียอย่างภาคภูมิใจส่วนพี่มาก็กลับบ้านไปหาพ่อครั้งนี้พี่แกคงจะอยู่กับพ่อตลอดไปแล้วหนังก็จบลงเป็นไงคะกับหนังเรื่อง Trainspotting แก๊งเมาแหลกพันแหกกฎภาค2หนังตลกร้ายภาคต่อของแก๊งเพื่อนเมายาที่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็กลับไปมีชีวิตแบบเดิมที่อาจจะไม่แย่เท่าเดิมแต่พวกเขาก็ได้ลองทำในสิ่งที่อยากทำเรื่องนี้นะหักหลังขโมยเงินกันเก่งจริงๆแต่ก็มีมุมที่พวกเขารักกันทั้งในมุมเพื่อนและในมุมความเป็นพ่อที่หนังเล่าออกมาดีเป็นหนังอินดี้ที่แนะนำให้เพื่อนๆลองไปหาเรื่องเต็มดูเลยค่ะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ